มื้อนี้ต้ามาขอนแก่น ชวนมาไหว้ ศิวะเทพ เทวาลัยได้รักษา ใหญ่สุดแคว้นแดนอีสานตระการตา เชื่อกันว่าขอพรใดสมใจเอ่ย
2 4 6 1 6 7 8 โอ้ยสวัสดีครับ ผมหวังนะครับมาแล้วครับผมวันนี้นะครับต้าพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นมาเป็นมิตรแกเลย <laughs> ปกติแล้วว่าต้าพาท่านผู้ชมไปไหว้เกี่ยวกับวัดไทยวันนี้จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศก็คือไหว้ต่างศาสนาบ้างแต่จะเป็นศาสนาอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับไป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  ตอนนี้นะครับต้าก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้าเทวาลัยศิวะมหาเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือมันใหญ่มากอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเห็นภาพมุมสูงของที่นี่มากๆเลยนะครับที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นศาสนสถานที่รวบรวมนะครับเทพและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทพต่างๆไว้ที่นี่ทุกๆพระองค์เลยนะฮะจริงๆยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากสักเท่าไหร่นะฮะแม้กระทั่งคนอีสานเองเนี่ยก็ยังไม่รู้จักแต่วันนี้นะครับต้าพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูให้เห็นกับตามาเยี่ยมชมให้เห็นกับตาเลยว่ามันงดงามขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนี่ยจุดแรกที่เราจะต้องมาก็คือตรงนี้นะฮะหน้าองค์พระพิฆเนศซึ่งอยู่ด้านหน้าของศาสนสถานที่นี่เลยนะครับเราต้องมากราบไหว้ท่านก่อนแล้วก็เข้าไปชมด้านในผมรู้ข้อมูลมาว่าที่เนี่ยเป็นวงกลมใช่ไหมมีองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยองค์เทพต่างๆแล้วเราจะต้องไปทางไหนก่อนซ้ายขวาดีฮะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้นะครับ
ทางขวามือของผมนะฮะ
โอเคครับ รูปแบบเทวาลัยนะครับเราออกแบบมาให้เหมือนกับโยนีและศิวลึงหรือสัญลักษณ์แทนขององค์พระศิวะ
ณตอนนี้ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือองค์พระพิฆเนศถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อนาคตอีกไม่นานนี้เร็วๆนี้ก็จะเป็นพระศิวะ
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วใครคือผู้ออกแบบครับที่เนี่ย
มีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นก็คือผมเองเนี่ยนะครับได้ฝันว่าได้เห็นภาพนี้
อ๋อฝันนะครับท่านผู้ชม พี่บิ๊กเป็นผู้ออกแบบแต่คือการออกแบบของพี่บิ๊กเนี่ยก็คือ
ครับผม มาจากความฝัน
มาจากความฝันนั่นเองครับท่านผู้ชม
ตรงนี้จำลองมหานครบาดาล
เป็นเหมือนเมืองบาดาล
เป็นเหมือนเมืองบาดาลนะครับ
ตรงนี้คือมหาอนันตนาคานะครับผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลนะครับ เวลาคนเขาเข้ามาขอพรส่วนมากเขามาขอพรอะไรกันอะ
โชคลาภอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่ฮอตฮิตเลย
อ๋อ ครับ
ก็คือค้าขายที่ดิน
สิ่งที่จะมาขอพรและประสบความสำเร็จที่คนชอบมาขอนะก็คือโชคลาภเงินทองนะฮะและสิ่งสำคัญที่คนชอบมาอีกหนึ่งอย่างก็คือซื้อขายที่ดินเอาจริงๆตอนนี้นะฮะต้าเองก็กำลังอยากจะขายที่ดินครับอันนี้พูดเรื่องจริงนะของพ่อ <laughs> ถ้าเดินทางมาที่นี่นะครับอยากจะมาขอพรเนี่ยต้องเป็นพวกผลไม้นะฮะหรือว่าใบสีพวงมาลัยงดของคาวถูกไหม
ของเขายกเว้นก็คือถ้าสมมติว่าจะมาถวายองค์พญานาคเราอนุญาตให้ไหว้ไข่ได้ แต่ถ้าไหว้องค์เทพเราจะไม่สามารถไหว้ไข่ได้นะครับไม่สามารถ
อ๋อ ไม่ ครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันใครแม็กอยู่ตรงนี้เหรอ เขาบอกว่าองค์นี้นะครับท่านจะชอบประทานในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินถ้าใครต้องการในเรื่องนี้นะฮะต้องมาองค์นี้เลยให้ได้นะครับองค์ปู่มหาอนันตนาคา ตรงนี้อีกหนึ่งไฮไลท์จุดไคลแม็กซ์นะครับมาถึงที่นี่นะครับเทวาลัยศิวะมหาเทพต้องแวะมาจุดนี้ให้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะค้าขายในเรื่องของที่ดินนะฮะต้องแวะมาที่องค์นี้ องค์นี้นะครับเขามีทริคในการมาขอพรด้วยนะฮะอยากให้พี่บิ๊กนะครับเป็นคนแนะนำว่าทริคการขอพรคืออะไร
เราจะใช้หน้าผากนะครับแตะไปที่นิ้วชี้ของพระองค์
อ๋อ
แล้วระหว่างที่แตะนิ้วชี้ของพระองค์เนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราต้องการขออะไรขอความประเสริฐอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ขอได้เลยโดยส่วนใหญ่องค์นี้ผมเน้นย้ำเลยว่าเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการค้าขายที่ดิน
ขออะไร อสังหาริมทรัพย์ ถ้าขอสำเร็จแล้วนะฮะให้นำไข่ดิบมาแก้บนนะครับ ด้านขวามือของต้านะฮะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเป็นเหมือนกองกระดาษจริงๆไม่ใช่กองกระดาษหรือขยะอันนี้คือโฉนดที่ดินนะครับสำเนาเอกสารโฉนดที่ดินนะครับที่เวลาคนเขาต้องการขอพรจากพ่อปู่เนี่ยเขาก็จะนำสำเนาเอกสารตัวนี้นะครับมาฝากไว้ที่หน้าองค์พ่อปู่นะฮะเพื่อขอพรให้ขายที่ดินได้มาขอแล้วสมหวังหรือไม่สมหวังนะครับต้องลองมา ตรงนี้นะฮะจุดนี้ขอพรอะไรก็ได้นะคือได้ทุกเรื่องเลยนะครับถ้าใครมาขอพรตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนกับการขอพรกับพระศิวะโดยตรงนะฮะเพราะตรงนี้เหมือนกับจักรวาลที่พระศิวะนะฮะมองเราอยู่นะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นป้ายด้านหน้าผมนะครับอย่าตกใจนะฮะอย่าตกใจนะครับจริงๆแค่เป็นการจำลองนะฮะดินแดนนรกของศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยปกติแล้วเราอาจจะเคยเห็นของศาสนาพุทธนะฮะว่าเป็นยังไงเหมือนประมาณมีกระทะทองแดงมีต้นเงินต้นงิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูต้าเองก็ยังไม่เคยได้เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่บิ๊กนะครับพาเข้าไปดูด้านในหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ยร้อน คือพี่บิ๊กบอกว่านะฮะสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองนะฮะกระทำความผิดมาหรือว่าตัวเองเนี่ยได้ทำสิ่งที่ไม่ดีมาอยากจะมาชำระบาปต่อหน้าองค์มัจจุราชที่นี่ก็ได้นะครับเพื่อผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าเพื่อความสบายใจของท่านเองนั่นแหละฮะ วิธีการชำระบาปครับท่านผู้ชมครับพี่บิ๊กบอกว่าให้นำศีรษะของเราเนี่ยไปไว้ใต้อุ้มมือนะฮะขององค์มัจจุราชนะฮะแล้วก็ผู้สารภาพบาปกับพระองค์แล้วก็ขอพร
ใช่ครับวันนี้ทำบาปอะไรมาหรือเปล่า
ถูกไหมฮะ ไม่รู้ตัวเหมือนกันครับแต่ว่า
ถ้าไม่รู้ตัวยังไงก็เอาไว้ที่
สารภาพแล้วกัน <laughs> แต่คิดว่าก็คงมีนะฮะอาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างก็สารภาพตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ นี่คือองค์พระพิฆเนศนะครับที่องค์บาบาได้ประทานให้ต้านะครับเป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วต้าเองเนี่ยรักและเคารพศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วซึ่งแบบ โอ้ยโดนใจมากๆองค์นี้เป็นองค์ที่องค์บาบารักที่สุดและผ่านพิธีกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเอ้ยของดีของดี ต้าก็เดินเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาขอพรได้นะครับใครอยากสมหวังเรื่องอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะครับก็สามารถเข้ามาขอพรที่นี่ได้นะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเทวาลัยศิวะมหาเทพจังหวัดขอนแก่นครับ <laughs> สมหวังนะครับออนทัวร์ยังมีอีกหลายที่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสมหวังกันรอติดตามได้ที่ FINFIN Channel @bugaboo.tv นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ